มดดำยิ้มแก้มปริ เปิดของขวัญกรรชัยซื้อให้ถูกใจมาก เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงพิธีกรและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณหนุ่มกรรชัย ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายทำเอาหลายๆคนแอบอิจฉากันเลยทีเดียววันคล้ายวันเกิดของน้องเลิฟอย่างมดดำคชาภาทั้งทีงานนี้พี่ชายอย่างหนุ่มกรรชัยไม่พลาดทำเซอร์ไพรส์ซื้อแหวนเป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งงานนี้มดดำก็ขอตอบแทนพี่ชายด้วยหอมฟอดใหญ่ เล่นเอาแฟนๆแห่แซวเพียบว่าคู่นี้เขารักกันมากจริงๆเลยจ้า โดย account โพลิพัทจัดให้แคปชั่นว่าขยี้ตาแป๊บ พ่อซุ่มเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ งดตีกันหนึ่งวัน ซีนหวานมอบของขวัญแทนใจ เอาซี่แหวนคาเทีย แต่ขออย่างเดียวให้แล้วอย่าเอาไปให้ผู้ชายจ้า แฮชแท็กแหวน love love แอดมดดำคชาภา แอดกรรชัย ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตแห่แซวกรี๊ดแม่หอมแก้มพ่อ น่ารักน่าชังเหลือเกิน ชื่นใจจริงๆค่ะคู่นี้ อบอุ่นมีความสุขมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักมากๆเลยจ้า